สวัสดีครับผมแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับ หนึ่งเหรียญของหลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตะเงาะนะครับ อุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งผมมองว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีนะครับ เป็นพิธีดี แล้วก็ เกี่ยวกับ พุทธคุณ หรือว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ประวัติพระพุทธศาสนานะครับ ผมว่าเหรียญนี้ดีนะครับ <coughs> นั่นก็คือ เหรียญอุปคุตนะครับ ปราบมารมหาลาภนะครับ ที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวผมอธิบายผมในช่วงนั้นเลยครับอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับเหรียญมหาลาภนะครับ ปราบมารนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมได้เลี่ยมแล้วนะครับ ก็จะพาชมความงามครับนี่ครับ เป็นจิตวิจิตรศิลป์ครับลงยาครับ หลังเลี่ยมนะครับหลวงปู่จื่อนะครับ เลขหนึ่งแปด หนึ่งแปดสามนะครับ ซึ่งพระอุปคุตเนี่ยครับเป็นอีก ท่านหนึ่งครับที่พูดถึงเกี่ยวกับ <coughs> โชคลาภมากมายนะครับ ไม่มีอดนะครับ บูชาท่านนะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่รองจาก พระศิวลีนะครับ พระพุทธเจ้าบอก ถ้าเกิด ในประวัตินะครับ ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆในประวัตินะครับ ก็จะเป็น พระพุทธเจ้านะครับ จะ ธุดงค์ไปที่ใดสักที่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งทาง ทางลัดเนี่ย จะไม่มีหมู่บ้านคนเลยครับ แล้วก็เดินทางลำบากนะครับ ซึ่งจะต้องฉันอาหารนะครับ ผม หาข้าวน้ำนะครับ บิณฑบาตนะครับ เพื่อที่จะประทังชีวิตเพื่อข้ามข้ามผ่านไปนะครับ ไปถึงจุดเป้าหมายนะครับ อีกทางนึงครับ มี มีญาติโยมมีหมู่บ้านมีอะไรเยอะแยะครับ แต่ว่าต้องเดินทางอ้อมครับ ไกลมากครับ พระพุทธเจ้าเลยเอ่ยถามมาว่า วันนี้ พระศิวลีมาไหม ถ้าไม่มาก็ถามหา พระสังกัจจายนะนะครับหรือพระสังกัจจายนะครับ ก็ถามว่าท่านมาไหม ถ้าเกิดท่านไม่มา ก็ถามพระอุปคุตอีกนะครับ ว่าท่านมาไหม ถ้าเกิดท่านมาก็ ไม่ต้องห่วงครับ ไปทางลัดเลยครับ ยังไงก็ไม่มีอดนะครับ เพราะท่านมากด้วยโชคลาภอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งพระอุปคุตอีก อ่า อีกประวัติหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าสมัยพุทธกาลนะครับ เราได้ทำการ แห่บุญพระเวทนะครับ ซึ่งงานบุญใหญ่นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วคราวนี้จะมีมารนะครับ มาก่อกวนนะครับ ก็เลยไปนิมนต์พระอุปคุตนะครับ จากใต้บาดาลนะครับ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วขอให้ท่านช่วยคุ้มครองนะครับ ซึ่ง ในตอนนั้นนะครับ ก็เป็นอันนี้จริงครับ มีมารครับ มากวนจริงๆนะครับ มาก่อเรื่องวุ่นวาย ท่านก็เลย เสกหมาเน่าครับ ให้คล้องคอนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าถ้าเกิดใครมีฤทธิ์เดชมากกว่าท่านนะครับถึงจะสามารถเอาออกได้นะครับ พญามารก็หาทั่วนะครับทางสวรรค์นรกทุกอย่างครับไปหาพระพุทธพระพรหมหาพระอินทร์ทุกอย่างครับไม่สามารถถอนได้ครับ ก็ต้องกลับมาหาพระอุปคุตครับเพื่อที่ท่านจะได้บอก เพื่อท่านที่ได้ถอนให้เอาหมาเน่าออกได้นะครับ นี่ก็แสดงถึงความพุทธาเดชนะครับเกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกไง เอ่อพลังนะครับที่มีสูงเยอะมากนะครับ ซึ่ง ใครคล้องติดตัวครับไม่ต้องห่วงครับเกี่ยวกับมหาลาภนะครับนั่งล้วงบาตรนะครับนั่ง กำลังฉันข้าวนะครับล้วงบาตรมีพญานาคอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งหมายถึงความร่ำรวยนะครับ ปราบมารก็หมายถึงเนี่ยไม่มี ต่อให้มีพูดมีปีศาจมาก็ทำอะไรท่านไม่ได้นะครับ ขอแค่ท่านพูดคำเดียวอธิษฐานอย่างเดียวนะครับรับรองครับสุดยอดครับ อ่ะเราลำพบทนานแล้วเรามาดูกันครับ นี่ครับดูการลงยาครับ นี่ครับ ดูท่านครับ เดี๋ยวนะไม่ค่อยชัดเฮ้ยจุ๊บ นี่ครับ นี่ครับสวยครับแล้วเป็นหลังเรียบนะครับของผมที่ได้มาเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้วิจิตรศิลป์สวยมากครับแล้วลงยาสวยมากครับ สุดยอดครับ เนี่ยครับ ยังไม่มีเกนะครับใครมีรีบหาเก็บสะสมเลยครับเชื่อผมเถอะ ของดีอย่างงี้นะครับ นี่ครับ เห็นตรงเสียนตรงนี้ไหมครับเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นยันของหลวงปู่จือนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเสียนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยครับนี่คือยันของหลวงปู่จือนะครับ มีทุกเหรียญนะครับลองไปหาดูได้ครับไม่เชื่อนี่ครับ ยันหน้าพระพุทธเจ้าครับ วิจิตรศิลป์สวยมากครับ นี่ครับ ผมได้ทำการเลี่ยมนะครับขึ้นคอนะครับเรียบร้อยครับ โอ้งามหยดย้อยจริงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เหรียญอุปคุตนะครับ มหาลาภประมาณนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับผมจะได้มีคลิปทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยเลยกันนะครับขอบคุณครับ